สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ถ่าย วันหยุดนะครับเป็นวัน นี้ถ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็ บางคนก็บอกว่าห่างเหินการทำคลิปอาจารย์ ขออาทิตย์ละคลิปก็ยังดีก็เนี่ยก็จัดให้แล้วอาทิตย์ละคลิป นะครับเดี๋ยวขอเช็ดแว่นก่อนแว่นตาก็โอ้โห นะครับสกปรกน่าดู นะครับ ก็ FC ถามหาว่าอาจารย์ออกคลิปบ่อยๆหน่อยอาจารย์ไม่ค่อยออกคลิปนะครับซึ่งผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็หวังว่า จะมีเวลา นะครับทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้ คู่ นะครับ เรียกคู่อะไร คู่ประเทศไทยแล้วกัน <laughs> นะครับไม่รู้จะคู่อะไรก็คู่ประเทศไทยถือความรู้คู่สมองก็ได้นะครับจาก ประเด็นนะครับตอนนี้ประเด็นร้อนสุดนะครับเรามีปัญหากับไทยกับกัมพูชาหรือเขมร นะครับซึ่งหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ถึงความร้อนแรงว่าจะเกิดสงครามหรือเปล่าจะรบหรือไม่รบกันแน่นะครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ฟังข่าวอย่างเดียวนะครับผมก็คงไม่ได้เป็นได้ไปเป็นทหารเขาแล้วนะครับเพราะว่า คงเป็นกองหนุนอย่างเดียวนะครับแต่อายุ55แล้วจะเป็นกองหนุนได้หรือเปล่า นะครับแต่โหนอกจากเราแย่นะถึงจะเรียกอายุขนาดผมได้เป็นกองหนุนเนี่ยครับ แต่เราไม่ถึงก็แย่ขนาดนั้นหรอกนะครับเราประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง มีบุรพกษัตริย์ธิราชคุ้มครองโดยเฉพาะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ย ไปบุกตีละแวกนะครับหรือเมืองหลวง ครับละแวกตั้งมาเนี่ยนะครับเป็นราชธานีอยู่66ปี นะครับก็เจอองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยท่านทำลาย นะครับท่านไป บุกนะครับตะลุยเมืองละแวกนะครับ แล้วก็เก็บทรัพย์สินกวาดต้อนผู้คน มาไว้ที่กรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ตาม รอบๆกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่ง หลายคนก็อาจจะทราบสาเหตุหรือไม่ทราบสาเหตุ นะครับ คือ พระนเรศวรเนี่ยท่านทำศึกกับพม่า นะครับ หรือแม้กระทั่งพระมหาธรรมราชาเนี่ยนะครับทำศึกกับพม่าตอนนี้พระนเรศวรก็ทำเป็นวังหน้าพระมหาธรรมราชาเนี่ย เป็นวังหลวง ทำศึกอยู่เนี่ยละแวกเนี่ยครับ พระนักสัตถาเนี่ย นะครับก็ส่งทหาร อาจจะเป็นพระศรีสุริโย พันธ์เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวพระนักสัตถาเองอาจจะมาเองก็ได้นะครับ ก็มาอะไรมารอบกัดกรุงศรีอยุธยามาตีกรุงศรีอยุธยาตลบหลังลับหลัง นะครับก็คอยกวาดต้อนผู้คน นะครับตามตะเข็บชายแดนนะครับ ไปเนืองๆนะครับแล้วทำมาหลายรอบ ครั้งรอบใหญ่สุดก็คือบุกมาถึงวัดสามวิหาร นะครับ มาตีกรุงศรีอยุธยาได้ นะครับไม่ธรรมดานะบุกมาตีกรุงศรีอยุธยาได้เนี่ย นะครับ เมื่อพระนเรศวรทราบข่าวเนี่ยก็มีความกุ้มแค้นมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะติดศึกพม่า เมื่อศึกพม่าเนี่ยเบาบางลง นะครับ เมื่อหลัง สงครามยุทธหัตถีแล้วเนี่ยพม่าเบาลงเบาบางลงเนี่ย นะครับ พระองค์ได้เอ่ยปากว่าความแค้นของเรา ดังมีเสี้ยนยอกอยู่ในพระอุระ ในอุระ มีหายเลย และครั้งนี้แผ่นดินเป็นของเราคือพระองค์เนี่ยได้ คือเมื่อสิ้นพระมหาธรรมราชาไปพระองค์ได้ขึ้น เป็นกษัตริย์เนี่ยพระองค์บอกว่าความแค้นของเรา มีเสี้ยนยอกอยู่ในอุระมีหายเลย และครั้งนี้แผ่นดินเป็นของเรา เราจะยกไปแก้แค้นเอาโลหิตของพญาละแวก มาล้างพระบาท ให้จงได้ เนี่ย นี่คือคำคมในพระราชพงศาวดาร ฉบับหนึ่งนะครับ ถึง การที่พระนเรศวรนะครับบุก นะครับไปทำลายละแวก นะครับ2129เนี่ยพ.ศ. 2129เนี่ยบุกไปไม่สำเร็จ หลังจากนั้นอีกประมาณ7ปีนะครับ2136เนี่ยพระนเรศวรได้บุกไปทำลายละแวก2136ถึง2137เนี่ยพระองค์บุกไปทำลายละแวก สิ้นซาก นะครับแล้วก็ ทำพิธีปฐมกรรม นะครับพระองค์ได้ตรัสว่าก็พูดกับพญาละแวกว่าเราได้ออกวาจาไว้แล้วถ้ามีชัยแก่ท่าน จะทำพิธีปฐมกรรมเอาเลือดท่านล้างพระบาทเสียให้จงได้ ล้างบาทาล้างพระบาทาเสียจงได้เราได้ออกวาจาไว้แล้วถ้ามีชัยแก่ท่านจะทำพิธีปฐมกรรมเอาเลือดท่านล้างบาทาให้จงได้ครับตอนที่จับตัวพญาละแวกได้ นะครับพระองค์ก็ทำพิธีปฐมกรรม ครับโดยที่พระองค์ขึ้นอยู่บนเกยนะครับ แล้วก็ทำยกสูงขึ้นมาเอาพญาละแวก ไปไว้ที่ใต้เกยแล้วก็ตัดหัว ตัดหัวแล้วเอาเลือดเนี่ยมาล้างพระบาท นะครับ จริงเท็จยังไงเนี่ยมันมีภาพ ที่แสดงไว้ที่วัดสุวรรณดารารามกรุงศรีอยุธยาใครสามารถไปดูภาพที่พระนเรศวรทำพิธีปฐมกรรม ตัดหัวพญาละแวกมาล้างพระบาทหรือ นักพระสัตถาได้นะครับไปดูได้ ก็เป็นอะไรที่ เราต้องมาคิดนะครับว่าทำไม ละแวก ถึงโดนอย่างนั้นนะครับเพราะว่า คือละแวกเนี่ยเมื่อไทยแข็งแรงเนี่ยเขาจะส่ง ดอกไม้เงินดอกไม้ทอง นะครับส่งมาเรื่องราชบรรณาการ มา ขอขึ้นเป็นเมืองขึ้น ในความคุ้มครองของกรุงศรีอยุธยา พอกรุงศรีอยุธยาอ่อนแอเมื่อไหร่กูมาแล้ว กูจะต้องมา แล้วเป็นเมืองเมืองเดียวซึ่งพระองค์ซึ่งพระนเรศวรเนี่ยถือว่าเป็นคู่แข่งกับพม่านะ คู่แข่งกับพม่าแต่ท่านก็ไม่เคยทำพิธีปฐมกรรมที่เป็นวิธีเหยียดหยาม ค่อนข้างจะเหยียดหยามศัตรู มาก นะครับ ท่านก็ไม่เคยทำ พิธีกับพม่าแต่ท่านกลับทำกับละแวกเนี่ย คือละแวกเนี่ยเมื่อดีเสร็จปุ๊บ พอเผลอปุ๊บก็จะมาตี กรุงศรีอยุธยาไปกวาดต้อนผู้คนทรัพย์สินไป พอกรุงศรีอยุธยาแข็งแรงปุ๊บก็ส่งเครื่องราชบรรณาการมาอย่างเงี้ยมาอย่างนี้อีกแล้ว แล้วพอกรุงศรีอยุธยาแข็งแรง ก็ส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาอย่างเงี้ยมาทำอย่างเงี้ยบ่อย บ่อยจนพระองค์บอกว่าอะไรวะ มึงเอาอีกแล้วพอกูติดศึกพม่ามึงมาอีกแล้ว มึงจ้องมาทำลายกูแล้ว นะครับจนเมื่อพระองค์ปราบปรามพม่า จนราบคาบแล้วพระองค์ก็ ปราบปราม ละแวกแต่ปราบปรามละแวกนี่คือยกไปทำลาย พระองค์ไม่ ได้ทำลายหงสาวดีนะ พระองค์ยกไปเนี่ย มีพวกตองอูยะไข่เนี่ยมาทำลายหงสาวดีถ้าพระองค์ไปถึงปุ๊บเมืองก็โดนเผาหมดแล้ว พระองค์ไม่ได้ทำลายแต่พระองค์เนี่ยทำลายละแวก ชัดเจนเลยว่าพระองค์เนี่ย ทำลายละแวก นะครับพระองค์พระนเรศวรเนี่ย ทำลายละแวกให้สิ้นซาก <laughs> เพราะว่าคงจะแค้นมาก นะครับ คือไอ้พญาละแวกเนี่ยมันเอาไว้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองว่ากัมพูชาเนี่ย เหมือนเผ่าพันธุ์พญาละแวก <laughs> มันคบยาก มันคบลำบาก เพราะว่าก็ดูดิเอาแย่ปี54นี่มีครั้งหนึ่ง 2554เนี่ยรบกับเราครั้งหนึ่ง เละกลับไป นี่มาอีกแล้ว ปี68อีก14ปี มึงมาอีกแล้วเหรอ มึงมาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอนะครับนี่คือประวัติแล้วคนเขมรเขาก็สอนให้เขาให้เกียรติคนไทยนะ เขาก็บอกว่าพระนเรศวรไปทำลายเมืองเขา เขาก็สอนให้เกียรติไม่ใช่ไม่สอนให้เกียรตินะครับเขาไม่ได้สอนให้รักคนไทยหรอก <laughs> เขาให้เกียรติคนไทย นะครับเนี่ยมันมาอีกแล้ว นะครับไอ้ตระกูลฮุนไดมีฮุนไดยังดีได้รถ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนะครับ ผมบอกตรงกันนะ อย่างโรงพยาบาล ต่างๆเนี่ยไม่น่ารักษาแม่งหรอกไอ้พวกเขมรเนี่ย ไม่รู้จะรักษาแม่งทำส้นตีนอะไร บอกตรงก็ดูดิแม่งเป็นอย่างเงี้ย แล้วถามจริงใน ปีที่มันรบกันเองเนี่ยไอ้ฮุนเซนรบกับพรพจน์เนี่ย นะครับ เขียวสัมพันธ์เขมรเฮงสำรินเขมรแดงเนี่ยเขมรสักกระเบือสามฟงสามฝ่ายส้นตีนยี่อะไรของมันเนี่ยรบกันเองเนี่ย คนเป็นล้านนะที่หนีตายเข้ามาประเทศไทย หนีตายเข้ามาบานเลย แล้วอะไรๆเราก็ช่วยเพราะเป็นมีมนุษยธรรมโดยเฉพาะองค์สมเด็จพระพันปีหลวง นะครับสมเด็จพระราชินีนาถแห่งรัชกาลที่9เนี่ยท่านลงไปเต็มตัวไปช่วยเต็มตัว นะครับอำนวยความสะดวกให้เต็มที่นะครับแล้วอยู่มาเป็น10 ปี มันอยู่เป็น10นะมันมีประเทศที่3รับไปมั่ง แล้วก็พอสงครามมันเลิกมันก็ผลักดันกลับ แต่คนรุ่นใหม่ ที่เกิดมา ในปัจจุบันเนี่ยไม่สำนึกไม่สำเนียก ถึงบุญคุณของประเทศไทยเลย คนไทยเนี่ย ไม่เคยไปลี้ภัยหนีตายจากการรบกันเองไปที่เขมรนะ มีแต่เขมรนะหนีมา เขาอีด่างเอยแถวจังหวัดตราดเอยแถวจันทบุรีมีค่ายอพยพหลายค่ายมาก นะครับ ซึ่งผมรู้ว่าหลายคนเนี่ยไม่ทันเกิดไม่ทันที่ดูผมเนี่ย รุ่นผมเนี่ยทันเพราะว่ารุ่นผมยังเด็กอยู่เลย ที่มีลบกันที่มันฆ่ากันมันฆ่าปัญญาชนฆ่าหมอฆ่าวิศวกรฆ่าอะไรถามมึงจะเอาเจริญได้ไงมึงฆ่าชนปัญญาชนไปขนาดนั้นมึงไม่ส่งเสริมมึงฆ่าชิบหายวอดหมด มึงก็ลบกัน แล้วถามว่าฮุนเซนดีทั้งไหนเหรอฮุนเซนไม่ได้เรื่องเลยลาวหรอกไอ้เหี้ยมันคนขายชาติมันเอาเวียดนามมาบุก ประเทศมึงด้วยซ้ำ ลบกันเองอะ หาดีไม่ได้เลย วันนี้กูอยากจะพูดซะบ้างเหี้ยกูไม่พูดมานานแล้วไอ้ยิบหาย หาดีไม่ได้เลยไอ้พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นนะไอ้ที่แรงงานเขมรเนี่ยที่ผิดกฎหมายเนี่ยจับส่งแม่หมดปิดดงปิดด่านไป จับส่งคืนไม่หมดไปมึงไปหาแดกบ้านมึงนู่นไป ปิดด่านบ่อนปิดบ่อนปิดไม่เขมรมันไม่เข้าไปเล่นแล้ว มันมีตังค์ไปเล่นคนไทยเข้าไปเล่น และไอ้พวกนักธุรกิจบางคนก็ขายชาติด้วย นะครับนักการเมืองบางคนแม่งก็ขายชาติด้วย เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของชาติ นะครับ เอื้อประโยชน์ให้กับพวกต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นจีนเทาเอ่ย เขมรเทาเอ่ยโอ้โห เยอะมากมายทำให้ประเทศชาติเสียหาย ค่อนข้างมาก แล้วลูกหลานจะอยู่ยังไง คนจีนเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทยหมดแล้วเฮียจะโดนคนจีนยึดอยู่แล้ว นี่มาเขมรอีกพม่าอีก แม่งเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทยหมดแล้ว ไทยพี่ไทยนี่รับมาทุกอย่างเลย จีนพม่าลาว แขกนี่ยิวมาอีกแล้วชิบหาย แม่งรับมาเต็มไปหมด ของเรานะปัญหาชายแดนภาคใต้ยังไม่จบ มีปัญหาเขมรมาอีกแล้วเพราะอะไรนักการเมืองกูบอกเลยนักการเมืองชั่วๆเราแม่งเยอะแล้วก็เลือกกันจัง เลือก แม่งเลือกกันจังมึงก็รู้ว่าชั่วนะรู้ว่าโกงนะกูก็เลือก มึงเป็นไง มึงเป็นเควียอะไรของพวกมึงวะถามจริงครั้งที่แล้วผมบอกเลยว่าผมไม่เฉยผมไม่เลือก ผมเลือกคนที่แบบ โนเนมเลย ให้คะแนนว่าอย่างน้อยมันก็เป็นไม้ประดับ อย่างน้อยก็เลือกมัน อย่างน้อยก็คือให้มันมีกำลังใจเลือกโนเนมแม่งเลยเผื่อมันจะทำงานดีก็ได้นี่เรียกตระกูลเดิมๆแล้วก็ เราก็ได้นักการเมืองเดิมๆแล้วก็เดิมๆสุดท้าย เนี่ยเห็นไหม เราเลือกนักการเมืองที่ไม่ดีไป ให้ท้ายเขมรมากไปหน่อย แล้วก็บอกว่าโอ้ยรักชาติมึงไม่รักชาติไทยหรอก บอกตรงเลยว่าถ้ามันเขมรมันได้อย่างใจมันนะมันทำได้นะมันลากเส้นนะเราจะเสียพื้นที่ทางทะเลอีกบานเลย การเมืองก็ยอมรับการต่างประเทศเนี่ย เราเนี่ยสู้แต่สู้เขมรยาก เขมรแม่ง เรามีไส้อะเรามีไส้ศึกเรามีหนอนบ่อนไส้ ในประเทศเราเนี่ย ซอยส่งข่าว ไปให้เขาเนี่ย แม่งจบแล้วหนอนตัวใหญ่ซะด้วยเฮียหนอน ไม่ตัวหนอนตัวเล็กหนอนตัวใหญ่ มันก็เลยทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันก็หึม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  กูไม่เห็นยิงกันนาทีหนึ่ง นะ เนี่ยนะถึงต้องให้พระนเรศวรเนี่ยเราดูจากประวัติศาสตร์เนี่ย ดูจากประวัติศาสตร์ชัดเจนมากว่ามันคบไม่ได้ มันคบยาก ไอ้สายเลือดพญาละแวกเนี่ยมันคบยาก หาดียาก ทำธุรกิจต้องเคี่ยวแม่งมันกูก็เคี่ยวมึงไม่ส่งของกูก็ ผมก็เคยทำธุรกิจกับพวกนี้นะ ต้องเคี่ยว ของไม่มาถึงก่อนกูก็ไม่จ่ายตังค์ มาถึงเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันถ้าไม่มาถึงกูก็ไม่ว่ามึง จริงๆแล้วผมว่าผมบอกตรงนะผมไม่ได้เห็นด้วยกับ รัฐบาลของเรา และ รัฐบาลของจริงๆเนี่ยมันเกมเนี่ยมันเกมการเมืองที่แม่งรู้ไส้ง่ายๆอ่านไม่ยากคุณเซนกับคุณมเน็ตเนี่ย อ่านไม่ยากหรอกแม่งรู้ง่าย นะครับ มันรู้ง่ายมันมีการจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์กันเยอะแยะแล้วแล้วถามจริงตระกูลฮุนเซนรวยชิบหายคนเขมรยากจนอยู่เลย รวยกระจุกจนกระจายทั้งประเทศเลย ก็ยังมองว่า คนเขมรเขาไม่รู้เรื่องไงอะไรก็ชาตินิยมชาตินิยม ชาตินิยมมันก็จะไม่ไหวแล้วจริงๆนะตอนปิดด่านเนี่ยคนที่ลำบากไม่ใช่ฮุนมาเน็ต ฮุนมาเน็ตอาจจะเสียรายได้ ฮุนเซนอาจจะเสียรายได้ คนในรัฐบาลที่อยู่ข้างฮุนเซนครอบครัวตระกูลฮุนเนี่ยอาจจะเสียรายได้แต่ว่า มันอยู่ได้ แต่ชาวบ้านตาดำๆทั้งสองฝั่งเนี่ย แม่งอยู่ลำบาก เพราะมันมีการค้าขายกัน นะครับ คนที่น่าสงสารคือประชาชนตัวดำๆและก็คนที่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ถ้าลบกันก็โดนห่างเล่กันไปด้วย คือตั้งแต่ปี54โดนไปนี่เงียบมาตลอดนะ พอปี68เอาอีกแล้ว แล้วเขมรจะเป็นอย่างนี้ตลอด มันเป็นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเขมร นะครับเขมรมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาโดยสัญชาติโดยสันดานโดยนิสัยส่วนลึกโดย DNA ของมัน มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันคบยาก คบ ได้ไหมได้แต่ต้องรู้ไส้มันด้วย ถ้าคบแล้วไม่รู้ไส้มันเนี่ยเขมรคบยาก เขาบอกว่าเจองู เจอแขก เจอเขมร ไอ้เหี้ยตีเขมรก่อน <laughs> ตีเขมรก่อน แขกเอาไว้ที่หลังงูไว้ที่หลังต้องตีเขมรก่อนนะครับ ครูถามจริงเลยมันแปลกที่ว่ามันไม่รู้บุญคุณของประเทศไทยตอนที่มันหนีตายกันมา ผมเชื่อว่าไอ้คนที่หนีตายมาคราวนั้นที่กลับประเทศไทยนะเป็นครอบครัว เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของไอ้คนรุ่นใหม่ที่มันเบี้ยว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 มันด่าประเทศไทยอ่ะ มึงรู้เปล่าวันนั้นน่ะถ้าโคตรง่าวมึงตายซะก่อนนะ อันนี้บอกเลยว่ามึงจะไม่ได้เกิดมาด่าคนไทยหรอก ถูกไหม นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่เขามาช่วยพวกมึงอ่ะเขามาช่วยโดยมึงรบกันจนแบบ โอ้โห มึงไม่ใช่รบกันนี่นะมึงรบกันเละมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็ฝากจะบอกด้วยไม่ได้ปลุกระดม แต่อยากจะบอกว่าเขมรเขาเป็นอย่างนี้ โดยสันดานโดยนิสัยเขาเป็นอย่างนี้ มานานแล้ว และเป็นมาตลอด และ เป็นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา จนมาสมัยปัจจุบัน และก็จะเป็นต่อไป โดยนิสัยสันดาน DNA มันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้นะครับชนชาตินี้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ นะครับ เป็นชนชาติที่เหมือนงูเห่า ช่วยไปก็เท่านั้นแหละเลี้ยงก็ไม่ค่อยเชื่อง นะครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนด้วย นะครับไปดูประวัติศาสตร์ได้นะครับว่าเขมรเนี่ยมาละแวกมาตีกรุงศรีอยุธยากี่รอบ 3-4 รอบ พอไทยเอามั่งก็ส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทอง มาเป็นเครื่องบรรณาการแล้วก็จะ กลับไปนะครับไปดูจะได้ไปดูประวัติศาสตร์ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจานแจ้งเตือน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่า ได้ใจความดี นะครับและกดกระดิ่งให้ผมด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ